สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมครับ ก็จะมีคาบเรียนในรายวิชาภาษาไทย เด็กๆอยากรู้หรือเปล่าครับว่าวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนในหนังสือวรรณคดีลำนำกันครับ กับเนื้อหาที่มีชื่อว่า วรรณคดีเรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโทนั่นเองครับ ซึ่งชื่อบทก็คือ พ่อค้าจากมอตมะนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องราชาธิราชกันก่อนครับเด็กๆคุ้นหู วรรณคดีเรื่องราชาธิราชกันหรือเปล่าครับ ที่มานะครับก็คือไม่ได้เป็นวรรณคดีของไทยนะครับแต่วรรณคดีเป็นวรรณคดีของมอญนั่นเองครับซึ่งมาจากพงศาวดารกรุงหงสาวดีครับ ผู้เรียบเรียงภาษาไทยนะครับก็คือเจ้าพญาพระคลังหนครับ ซึ่งเรียบเรียงครับในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ครับโอ้โห นานเลยใช่ไหมครับย้อนหลังไปสองร้อยกว่าปีเลย อ่าซึ่งเนื้อเรื่องครับราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโทครับก็มีดังนี้เลยครับ อ่า ในตอนแรกนะครับจะกล่าวถึงมะกะโทครับคนนี้นะครับซึ่งเป็นบุตรชายครับของนายมะปนายนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นพ่อค้าใหญ่นะครับที่บ้านกระวานเมืองเมาะตะมะนะครับอันนี้ก็คือนายมะปนายนั่นเองแล้วก็มีน้องสาวครับชื่อว่าอุ่นเรือนนะครับแล้วก็มีน้องชายครับชื่อมะกะตาครับ เมื่อเวลาผ่านไปครับ มะกะโทเนี่ยอายุได้ สิบสี่ สิบห้า ปีนะครับเริ่มไปเป็นวัยรุ่นเลย พ่อของเขาครับก็เสียชีวิต พอพ่อของเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องกลายเป็นคนที่สืบทอดกิจการการเป็นพ่อค้าของครอบครัวใช่ไหมครับ วันหนึ่งครับมะกะโทแล้วก็ลูกหาบครับทั้งหมดสามสิบคนเนี่ยก็ต้องการที่จะเดินทางครับไปค้าขายที่เมืองสุโขทัยนั่นเองครับโอ้โหจากเมืองมอญนะครับไปสุโขทัยไกลมากเลยครับแต่ว่าเขาก็ต้องไปค้าขายใช่ไหมครับ อ่า เมื่อเวลาเมื่อตอนที่เขาไปค้าขายครับก็ถึงเขาปะเตวะครับ อ่าก็จะมีอ่า ลูกหาบคนหนึ่งครับเขาป่วยพอเขาป่วยครับอ่า มะกะโทครับก็เลย มะกะโทก็เลยคิดว่าจะหาบแทนครับผม เอาเอาคานหาบเนี่ยมาหาบแทนแล้วพอมะกะโทเอาคานหาบหาบมาหาบแทนปุ๊บใช่ไหมครับในตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ฤดูฝนนะครับแต่อยู่ดีๆเนี่ยฝนก็เกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่ามาที่หาบของที่มะกะโทกำลังหาบครับถึงสามครั้งกันเลยทีเดียวอ่าเอาขึ้นมาใหม่ปุ๊บก็ผ่าใหม่เอาขึ้นมาใหม่ปุ๊บก็ผ่า จนในที่สุดครับหาบนี้ก็ตกลงไปในเหวนะครับมะกะโทก็เลยตามลงไปเก็บเอาหาบนี้ครับเด็กๆ เมื่อมะกะโทลงไปที่เหวแล้วใช่ไหมครับ เขาเนี่ยก็มองไปที่ทางบูรพาทิศครับ บูรพาทิศนั่นก็คือทิศตะวันออกนั่นเอง พอเขามองไปที่ทิศตะวันออกนะครับ เขาก็เห็นแสงสว่างเจิดจ้าเลยครับ แต่เมื่อเขามองไปที่ประจิมทิศ ประจิมทิศก็คือทิศตะวันตกนั่นเองครับ พอเขามองไปที่ทิศตะวันตกครับ เขาก็เจอวิมานสวยงามนะครับ อ่า จากนั้นเนี่ย ภาพนิมิตต่างๆที่เขาเห็นเนี่ย เขาก็เก็บไปไว้ครุ่นคิดคนเดียวนะครับ เมื่อถึงตำบลบ้านมะเตวะครับ ตำบลบ้านบ้านมะเตวะนี้นะครับ จะมีคนคนหนึ่งครับที่เขาเป็นคนที่สามารถที่จะนิมิตหรือว่าทำนายสิ่งต่างๆได้นะครับ มะกะโทก็เลยต้องการที่จะไปพบกับชายแก่คนนั้นครับ เมื่อไปพบครับ มะกะโทก็นำเอาสิ่งของครับไปไหว้นะครับ แต่ว่าชายแก่คนนี้ครับกลับบอกว่าให้เอาเหรียญทองครับกองสูงกว่าตัวชายแก่คนนี้ถึงจะยอมทำนายให้นะครับ ด้วยความที่มะกะโทครับเขาเป็นคนฉลาดนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเขามีเงินอยู่กับตัวแค่นิดเดียวเองครับ แค่สามสิบบาท แล้วเขาเนี่ยจะ นำเอาเหรียญเนี่ย พูนขึ้นสูงกว่าตัวของชายแก่คนนี้ได้ยังไง ทันใดนั้นเองเขาก็เหลือบไปเห็น จอมปลวกครับ เขาก็เลยเอาเงินนี้ครับ วางไว้บนจอมปลวกจนสูงกว่าตัวของชายแก่คนนี้ครับ ชายแก่คนนี้เห็นว่ามะกะโทเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมาก ก็เลยยอมทำนายให้ครับ โดยผลการทำนายครับก็ปรากฏว่า การที่มะกะโทครับเห็นแสงสว่างอยู่ทางทิศตะวันตก นั่นก็คือเขาต้องเดินทางไปทางทิศตะวันตกครับ แล้วเขาจะได้เป็นใหญ่ และ ได้เห็นปราสาทราชวังต่างๆอยู่ทางทิศตะวันออก อ๋อ ขออภัยครับ ได้เห็นแสงสว่างอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะได้เป็นใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออกก่อน จากนั้นเนี่ยก็ค่อยเดินทางไปที่ทิศตะวันตก เพื่อที่จะเป็นใหญ่ในทิศตะวันตกต่อนะครับ พอมะกะโทได้รู้ดังนั้นครับ ก็เลยกลับไปลากับลูกหาบของตัวเองนะครับ ให้ลูกหาบเนี่ยกลับเมืองมอตมะก่อน ส่วนตัวเองเนี่ยจะเดินทางไปทางทิศตะวันออกก่อนตามที่ ชายแก่ได้ทำนายไว้นะครับ เมื่อเดินทางไปเรื่อยๆครับ ตนเองเนี่ยก็เลยไปอยู่กับนายช้างของอ่า ของพระร่วงเจ้านะครับ พระร่วงเจ้าเนี่ยก็คือเป็นชื่อของพระมหากษัตริย์ในสมัย กรุงสุโขทัยนะครับ นายช้างคนนี้ครับก็เลยได้อุปการะเลี้ยงดูมะกะโทก่อนนะครับ ในช่วงแรกนั่นเอง ซึ่งมะกะโทเนี่ยก็เป็นคนที่ขยันมากเลยนะครับ พยายามที่จะทั้งเก็บมูลช้างแล้วก็เอาอาหารเอาหญ้าต่างๆเนี่ยมาให้ช้างกินอยู่เป็นประจำครับ โดยที่ไม่เกียจค้านเลย เมื่อเวลาต่อมาครับ พระร่วงเจ้าเนี่ยก็อยากที่จะมาดูช้างครับ ก็เลยเห็นมะกะโทนะครับ แล้วก็รู้สึกเอ็นดูมาก เมื่ออ่าพระร่วงเจ้าครับ ต้องการที่จะบ้วนบ้วนน้ำลายอะครับ ตอนนี้เขาพระร่วงเจ้าเนี่ยกำลังเคี้ยวหมากอยู่ใช่ไหมครับ ก็เลยต้องการที่จะบ้วนน้ำลายออกมา เมื่อบ้วนเสร็จปุ๊บ ตรงพื้นนั้นครับ ก็มีเหรียญเนี่ยเป็นเบี้ยแค่หนึ่งบาทเท่านั้นครับ พระร่วงเจ้าก็เลยเอาเบี้ยหนึ่งบาทนี้ครับ ให้กับมะกะโทครับ มะกะโทก็เลยรับไว้นะครับ แล้วก็คิดว่า เออเราจะเอาเบี้ยหนึ่งบาทเนี่ยไปทำอะไรดี เขาก็เลยเอาเบี้ยหนึ่งบาทนี้ครับ ไปซื้อพันธุ์ผักกาดครับ โดยที่เจ้าของร้านขายพันธุ์ผักกาดเนี่ยก็ไม่รู้ครับว่าจะขายยังไงดี เพราะว่ามันแค่เบี้ยหนึ่งบาทเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะแบ่งขายยังไงใช่ไหมครับ มะกะโทก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเขาเนี่ยจะขอแลกเบี้ยหนึ่งบาทกับการที่จิ้มเอานิ้วชี้ของตัวเองเนี่ยจิ้มลงไปที่เบี้ยผักกาดให้มันติดขึ้นมาบนนิ้วครับ หากติดเท่าไหร่เนี่ยก็ได้เท่านั้น อ่า ทางฝั่งแม่ค้าเนี่ยก็เลยตกลงครับ ซึ่งก่อนที่มะกะโทเขาจะจิ้มนิ้วมือลงที่พันผักกาดครับ เขาก็ได้เอาน้ำลายเนี่ยติดไปที่นิ้วก่อนครับ แล้วก็จิ้มลงไปทำให้ พันผักกาดเนี่ยติดนิ้วชี้มาเป็นจำนวนมากครับ ทางฝั่งแม่ค้าเนี่ยก็เห็นว่ามะกะโทเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากเลยครับ จากนั้นเนี่ยมะกะโทเขาก็เลยเอาพันผักกาดนี้ครับไปปลูกนะครับ แล้วก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดีเลยครับ เมื่อเวลาผ่านไปครับ พันธุ์ผักกาดเนี่ยก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ เขาก็เลยเก็บพันธุ์ผักกาดครับไปให้กับพระร่วงเจ้าครับ พระร่วงเจ้าเห็น แล้วก็บอกด้วยครับว่าพันธุ์ผักกาดนี้นะครับมาจากเบี้ยเพียงหนึ่งหนึ่งบาทที่พระร่วงเจ้าเนี่ยได้ให้กับมะกะโทไว้ พระร่วงเจ้าเห็นดังนั้นครับก็รู้สึกเอ็นดูมะกะโทมากนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีความเพียรครับ พระร่วงเจ้าก็เลยต้องการที่จะรับอุปการะเลี้ยงดูมะกะโทต่อนะครับ ซึ่งทางนายช้างเนี่ยก็ไม่ขัดข้องครับ ก็เลยยกมะกะโทให้เป็นเด็กเป็นคนในอุปการะเลี้ยงดูของพระร่วงเจ้านะครับ ซึ่งในอนาคตต่อไปนะครับ พระร่วงเจ้าเองเนี่ยก็ได้ให้มะกะโทเนี่ยเป็นเสนาอำมาตย์ใหญ่ในกรุงสุโขทัยเลย แล้วก็มีคนเนี่ยเคารพแล้วก็ให้ความยังไงดียกย่องนะครับ ให้ความยกย่องมะกะโทเป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยมะกะโทก็จะกลายเป็นพระเจ้าฟ้ารั่วในอนาคตนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่จะเราจะต้องไปศึกษาต่อในอนาคตนะครับ เพราะว่าเรื่องกำเนิดมะกะโทเนี่ยเป็นแค่จุดเล็กๆของเรื่องราชาธิราชเท่านั้นครับ อ่าตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ราชาธิราชในตอนกำเนิดมะกะโทไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปทำใบกิจกรรมกันเลยครับ สำหรับใบกิจกรรมครับก็ไม่ยากเลยนะครับก็ให้เด็กๆเนี่ยขีดถูกที่หน้าข้อความที่ถูกแล้วก็กากบาทข้อ หน้าข้อความที่ผิดนะครับตัวอย่างเช่นอ่าอันแรกครับมะกะโทเป็นบุตรคนเดียวของนายปมนายนะครับอ่า ปมนายเนี่ยมีลูกเป็นมะกะโทคนเดียวจริงหรือเปล่านะครับถ้าจริงเด็กๆก็ขีดถูกได้เลยแต่ถ้าไม่จริงนะครับปมนายเนี่ยยังมีบุตรคนอื่นอีกเด็กๆก็กากบาทลงไปได้เลยครับอ่า อันนี้ก็เป็น ใบกิจกรรมนะครับเด็กๆก็อย่าลืม ส่งใบกิจกรรมมาด้วยนะครับอันนี้ก็เหลืออีกคาบนึงเนี่ยก็จะเป็นคาบสุดท้ายที่คุณครูได้สอนเด็กๆแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครับวิชาภาษาไทยเนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับเด็กๆบ๊ายบาย